สวัสดีค่ะ ขวัญใจ Style วันนี้นะคะ จะมาพาทุกท่านไปรู้จักกับอะโวคาโดพันธุ์หนึ่งนะคะ ที่สามารถเก็บเกี่ยวได้รวดเร็วนะคะคำว่าเก็บรวดเร็วของขวัญใจ Style ก็คือ สามารถเก็บเกี่ยวได้ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ ซึ่งอะโวคาโดส่วนใหญ่นะคะ โดยเฉพาะพันธุ์นำเข้าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นอะโวคาโดที่สามารถเก็บเกี่ยวในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ ดังนั้นพันธุ์นี้นะคะ ก็จะเก็บเกี่ยวไวนะคะอะโวคาโดพันธุ์นี้ก็คือพันธุ์ปีเตอร์สันนั่นเองนะคะ peterson นะคะเป็นอะโวคาโดนำเข้านะคะ จริงๆก็นำเข้ามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ แล้วล่ะนะคะ แล้วเมื่อเอามาปลูกแล้วปรากฏว่าสามารถปลูกได้ดีในพื้นที่ ทั้งประเทศนะคะ หรือทั่วประเทศไทยนะคะ บางคนก็ถามอยู่แล้วแหละว่าภาคใต้ปลูกได้ไหมก็ปลูกได้นะคะ แล้วก็พื้นที่ราบนะคะ ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ หกร้อย เนี่ยก็เหมาะสมที่จะปลูกนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะอะโวคาโดพันธุ์ปีเตอร์สันเนี่ยบางคนเขาชอบเพราะว่ามันจะติดหวานนิดๆ ซึ่งคำว่าติดหวานก็ไม่ใช่ว่าหวานจัดนะคะอะโวคาโดเนี่ยไม่มีรสชาติหวานอยู่แล้วนะคะ แต่คนไทยชอบเพราะมันหนึบๆแล้วก็หวาน แล้วก็เก็บเกี่ยวไวนะคะ ลักษณะที่หนึ่งนะคะ ลักษณะทรงต้นของพันธุ์ปีเตอร์สันนะคะ สังเกตว่าทรงต้นของพันธุ์ปีเตอร์สันนี่จะแผ่กว้างออกไปนะคะ ระยะที่เหมาะสมก็น่าจะเป็นหกคูณหก เจ็ดคูณเจ็ด หรือแปดคูณแปดนะคะ เพราะถ้าระยะหกคูณหก เดี๋ยวขวัญใจจะให้ดูว่า ก็ยังมีช่วงแล้วช่องว่างระหว่าง สามารถที่จะใช้รถเข้ามาตัดหญ้าได้นะคะหกคูณหกก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอีกอันนึงนะคะ peterson เนี่ยค่อนข้างแผ่กว้างสังเกตที่ปลายใบนะคะ ปลายใบบริเวณปลายยอดเนี่ยจะเลื้อยนะคะ มันจะเลื้อย แล้วก็มีทรงพุ่มที่โป่งนะคะ ดังนั้นพันธุ์นี้นะคะ ถ้าจะตัดแต่งกิ่งก็แค่ ตัดแต่งแบบ Open Center นะคะ หรือไม่ก็ตัดแต่งช่วงที่มันแผ่กว้างออกไปนะคะ ก็เหมาะสมแล้วนะคะ พันธุ์ปีเตอร์สันก็เลยเป็นพันธุ์หนึ่งที่ไม่ต้องตัดแต่งกิ่งก็ได้นะคะ แล้วที่สำคัญอีกอันนึงนะคะ ลักษณะของใบของเขานะคะ เป็นลักษณะพิเศษนะคะ ลักษณะของใบของเขาสังเกตว่ามันจะค่อนข้างตาใบเนี่ยเยอะเลยนะคะ เห็นไหม แล้วก็เรียงเป็นชั้นนะคะ เรียงเป็นชั้นนะคะ ลักษณะใบอ่อนนะคะ ก็จะเป็นสีส้มๆแบบนี้นะคะ ลักษณะของใบนะคะ จะไม่ใหญ่มากนักนะคะ คือลักษณะของใบจะเป็นทรงแบบนี้นะคะ อ่า เขาเรียกว่าป้อมกลางใบนะคะ เรียงกันเป็นชั้นนะคะ เห็นไหม สลับกันแบบนี้ ถ้าเห็นต้นที่มีลักษณะใบเป็นแบบนี้นะคะ บอกได้เลยเป็นพันธุ์ปีเตอร์สันนะคะ ถ้ายังไม่แน่ใจอีกว่าเป็นปีเตอร์สันหรือเปล่า เดี๋ยวขวัญใจ Style จะเอามาให้ดูว่าลักษณะลูกเป็นแบบไหนนะคะ อ่า ลักษณะลูกของ peterson นะคะ จะเป็นทรงกลมนะคะ กลมเลยนะคะ แล้วก็ผิวเรียบนะคะ เดี๋ยวให้ ผิวเรียบแบบ มันวาวนะคะ เวลาที่มันสุกแก่นะคะ มันจะเป็นสีเปลี่ยนจาก สีเข้มๆออกสีเหลืองๆนะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ กลมๆแบบนี้ แล้วก็ที่สำคัญนะ ก็ไม่ใช่ว่ากลมจน กลมเกลี้ยงนะคะ จะเป็นกลมที่มีลักษณะของการปาดของก้นด้วยนะคะ จะออกเบียวๆแบบนี้นะคะ peterson เองนะคะ ถามว่า จะเก็บเกี่ยวช่วงไหนก็บอกแล้วว่าช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ วิธีการดูว่าเก็บเกี่ยวได้หรือไม่ได้นะคะ อ่าเรามาดูกันชัดๆ สังเกตนะคะ ที่บอกว่ามันเป็นสีเขียวเนี่ย ถ้ามันเป็นสีเขียวเข้ม นะคะ ก็ยังเก็บเกี่ยวไม่ได้ สอง ถ้ามันเริ่มมีผิวเปลี่ยนสีก็ให้ดูว่ามันเปลี่ยนสีเพราะอะไรนะคะ บางทีมันเปลี่ยนสีเพราะว่าแดดก็มีนะคะ แต่ที่สำคัญที่จะเช็คได้เลยนะคะ ก็คือถ้าตรงขั้วบริเวณขั้วแบบนี้นะคะ หลุดออกมาง่ายหรือมีการร่วงหล่นของ ผลเช่นนี้นะคะ การร่วงหล่นของผลก็เป็นดัชนีอย่างหนึ่งที่บอกให้ว่าได้เก็บเกี่ยวแล้วนะคะ หรือนะคะที่สำคัญ ลูกนี้ชัดเจนนะคะ บริเวณจุดเห็นจุดสีเหลืองๆไหมคะ อ่าถ้าเทียบระหว่างสองลูกนะคะ จะพบว่า จุดสีเหลืองๆเนี่ยมันจะใหญ่โตขึ้นมานะคะโต เหลืองๆแบบนี้รอบไปหมดเลยเนี่ยนี่คือเก็บเกี่ยวได้แล้วแต่ถ้า มันยังไม่ค่อยมีนะคะไม่ค่อยมีแบบนี้นะคะหรือยังเล็กๆอยู่โดยเฉพาะบริเวณ ขั้วผลแบบนี้นะคะยังเล็กอยู่เนี่ยยังเก็บเกี่ยวไม่ได้นะคะ ของดอกของพันธุ์ปีเตอร์สันนะคะขวัญใจ Style ไม่ได้เอามาให้ดูนะคะแต่ว่าก็เคยทำคลิปแล้วล่ะว่าลักษณะของดอกของพันธุ์ปีเตอร์สันจริงๆเป็นชนิด Type A นะคะ Type A ก็คืออะไร ถ้าใครอยากดูแบบละเอียดก็ไปดูที่และชนิดของดอกนะคะที่เคยทำคลิปมาให้นะคะ peterson เป็น Type A นะคะ Type A ก็คือในตอนเช้านะคะระยะตัวเมียจะบานนะคะแล้วก็ดอกจะหุบนะคะแล้วก็ในตอนบ่ายวันที่สองระยะตัวผู้จะบานนะคะดังนั้นชนิดของ A เนี่ย มันต่างกับชนิดของ B ยังไงนะคะเมื่อเอา อะโวคาโดพันธุ์ต่างๆนะคะหลากหลายพันธุ์เนี่ยเช่น peterson ชนิด A บูธเจ็ดบัคคเนียชนิด B เมื่อเอามาปลูกพร้อมกันแล้วมันก็จะทำให้ ระยะของดอกเนี่ยผสมกันพอดีพอดีนะคะดังนั้นมีคนถามเยอะมากเลยว่า ถ้าปลูก peterson ต้นเดียวหรือ อะโวคาโดเพียงต้นเดียวจะออกดอกออกผลไหมก็ออกดอกออกผลค่ะเพราะว่ามันจะผสมกันเองเพราะมีทั้งชนิดของ เมียเป็นชนิดดอกตัวเมียกับชนิดดอกตัวผู้อยู่ในดอกเดียวกันอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นมันผสมแต่ทำไมต้องปลูกชนิด A ชนิด B เพราะว่ามันจะทำให้ดกขึ้นนั่นเองนะคะ ข้อดีของอะโวคาโดพันธุ์ปีเตอร์สันนะคะ อย่างที่ขวัญใจ Style บอกแล้วมันคือเก็บเกี่ยวได้ว่องไวหรือเก็บเกี่ยวได้เร็วนะคะ ก็คือเก็บเกี่ยว ในเดือนกรกฎาคมนะคะ อีกเดือนนึงเนี่ยก็เริ่มเก็บเกี่ยวได้แล้วนะคะ และแถมข้อดีอันนึงก็คือรสชาติที่ถูกปากคนไทย เพราะว่ามีรสชาติหวานนิดๆและก็เหนียวหนึบนะคะ peterson ก็เลยเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งที่ เราสามารถที่จะปลูกนะคะ ปลูกเอาไว้นะคะรับประทานแล้วสังเกตไหมว่ามันดกมากๆนะคะอะโวคาโดพันธุ์ปีเตอร์สันจะออกดก ลักษณะของผลนะคะ ถ้า จริงๆลูกหนึ่งเนี่ยจะอยู่ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย กรัมนะคะ เมื่อกี้บอกข้อดีไปแล้วนะคะ ข้อเสียของ peterson ก็มีเหมือนกันนะคะ เมื่อมันดกจนเกินไปบางทีขนาดผลของ peterson เองก็จะเล็กลงนะคะ แล้วก็ลักษณะทรงพุ่มของเขาที่ใบมีขนาดบางทีนะคะ มันจะทำให้แสงแดดนะคะ ไป ทำกระทบกับผิวของผล นะคะ มากเกินไปทำให้ผิวของผลเป็นสีเหลืองแบบนี้ก็ได้นะ ข้อเสียอีกอันหนึ่งของ peterson ก็คือมันเก็บเกี่ยวกรกฎาซึ่งเก็บเกี่ยวกรกฎาเนี่ยมันจะไปชนหรือไปตรงกับอะโวคาโดพันธุ์พื้นเมืองหรือพันธุ์เพาะเมล็ด นะคะ ซึ่งเราไม่รู้ว่ามันอร่อยหรือไม่อร่อยตามที่ขวัญใจ Style เคยสอนไว้ใน คลิปอะโวคาโดพันธุ์พื้นเมืองนะคะ ดังนั้นถ้าเป็นช่วงนี้นะคะ ไปตามหาพันธุ์ปีเตอร์สันกันดีกว่า สำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับขวัญใจ Style ด้วยนะคะ บ๊ายบาย